เรื่องของนายกแป้นเมื่อวานนี้นะครับหนีไม่ออกนะ เพราะว่ามันหลายอย่างมันประเดประดังนะครับเนี่ยทุกคำถามมันจะเทไปที่นายกแป้น และก็ที่สำคัญเนี่ยประเด็นค่าปลงศพเนี่ยนะฮะ ที่รัฐบาลออกเขาเรียกว่าพรกฉุกเฉินอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ย ต้องย้ำอย่างนี้เมื่อวานนี้รัฐบาลนี้บอกเลยว่าค่าปลงศพ2 ล้านบาทเนี่ยเฉพาะผู้เสียชีวิตอยู่ที่สงขลาเท่านั้น แต่จังหวัดอื่นๆให้รอฟังอีกที นะครับเพราะว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยฮะยังไม่มีการประกาศพรกฉุกเฉินว่าอย่างนั้นเอาดูนะครับดูเรื่องของนายกแป้นกันก่อนเมื่อวานนี้นะบอกว่าในวันนี้ได้สั่งการเลย บอกว่าจะต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมพร้อมตั้งแต่ 7:30 น.เหลือเวลาอีก25 นาที นี่ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาเลย บอกว่าเนี่ยนายกแป้นบอกว่าให้ข้าราชการเตรียมพร้อมทำไมให้ความสะดวกกับประชาชนที่จะไปลงทะเบียน ถ้าหากว่าข้าราชการไม่มาไม่พร้อมจะประกาศเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งกรรมการสอบเอาผิดทันทีเดี๋ยวฟังนายกแป้นเนี่ยประกาศเด็ดขาดตรงนี้หน่อย
7:30ถึง6 โมงเย็นทุกวันนะครับ และเรารับยาวถึงสิ้นเดือนนะครับ 7:30ถึง6 โมงเย็นนะครับ และรับยาวถึงสิ้นเดือนนะครับ ประกาศทั่วกันนะครับ ท่าน อธิบดีท้องถิ่นมาประกาศแล้วนะครับ รับยาวถึงสิ้นเดือนนะครับ เริ่ม7:30ถึง6 โมงเย็นครับ ขอบคุณครับทุกคนครับเข้าใจนะครับ 7:30นะครับ ถึง 6
นี่นะครับนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือนายกแป้นพอพูดเสร็จปั๊บเนี่ยเดินหนีเลยแต่ว่านักข่าวไปดักหน้าดักหลังอย่าเพิ่งไปอะไรประมาณนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนี่นะฮะนายกแป้นก็คือนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้ประกาศแจ้งให้ชาวบ้านที่มาลงทะเบียนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเทศบาลนครหาดใหญ่เมื่อวานนี้โดยบอกว่านับตั้งแต่วันนี้เนี่ย3 ธันวาคมศูนย์แห่งนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปถึงเวลา 6 โมงเย็นนะฮะและจะขยายเวลานะครับในการลงทะเบียนเพื่อจะมารับเงินเยียวยาเนี่ยเดี๋ยวจังหวะนี้ ดูนะเดี๋ยวเราให้ฟังบอกว่าจะขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับหลังจากประกาศเสร็จนายกแป้นจะรีบเพ่นเลย นะเดี๋ยวจะรีบเพ่นเลยนะฮะแต่ว่าถูกนักข่าวเนี่ยดักหน้าดักหลังว่าอย่าเพิ่งไปท่านเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะมีภาพให้ดูนะเมื่อสักครู่นี่นะนี่เวลาประกาศเสร็จปั๊บจะลิ้วลิ้วลิ้วเลยนะฮะแต่ว่าถูกนักข่าวเนี่ยไปดักและก็สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ สอบถามถึงข้อเท็จจริงถึงกรอบเวลาในการลงทะเบียนเพราะหลายคนยังสับสนอยู่นายกแป้นได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าได้ขยายกรอบเวลานะครับไม่มีกำหนดไปถึงสิ้นเดือนนี้ธันวาคมเนี่ยและก็กำชับเลยที่พูดเมื่อสักครู่ในกำชับอีกครั้งหนึ่งบอกว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาพร้อมทำงานตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถ้าหากใครไม่มาจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบเอาผิดเลยส่วนกรณีที่ประชาชนที่เอกสารไม่พร้อมสามารถให้ประธานชุมชนเซ็นรับรองได้เลยยืนยันว่าสำเนาบัตรประชาชนไม่ต้องใช้มีแค่บัตรประชาชนตัวจริงใบเดียวก็พอแล้วและก็สามารถยื่นทางออนไลน์ได้ส่วนเรื่องเว็บล่มนายกแป้นยอมรับว่ามันล่มจริง <laughs> ลองฟังดู
วันนี้เอาให้ดีที่สุดนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณครับ
เห็นมีประชาชนมาโวยวายเลยค่ะ
ครับวันนี้เอาให้ดีที่สุดนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เห็นว่ามาเพิ่มระยะเวลาเนี่ย ว่ามันจะเพิ่มความสะดวกยังไงบ้างคะที่บอกว่าขยายไปเลย
ไม่มีกำหนดจนถึงสิ้นเดือนนะครับท่านอธิบดีท้องถิ่นสั่งแล้วครับตอนครับผมนะครับถึงสิ้นเดือน
อย่างวันนี้ค่ะชาวบ้านมารอตั้งแต่7 โมงแต่เจ้าหน้าที่มา9 โมงกว่าพรุ่งนี้จะยังไงคะ
พรุ่งนี้7:30ครับพร้อมถ้าไม่มาผมตั้งกรรมการสอบเลยครับ
ท่านนายกคะบางคนเขาหาเอกสารไม่ได้ลอยไปกับน้ำหมดเลยเอกสารผู้ให้เช่าก็ไม่มีทำยังไง
ก็มีประธานชุมชนรับรองเราก็พอแล้ว
ประธานชุมชนรับรองได้
ครับผม
โอเค
ครับผมครับ
ทีนี้เรื่องความชัดเจนสำเนาบัตรประชาชนต้องใช้ไหมชาวบ้านเขายัง
ไม่ต้องใช้ครับมีบัตรก็พอแล้วครับบัตรอย่างเดียวนะครับเราโพสต์แล้วนะครับ ยื่นทางออนไลน์กับพาบัตรประชาชนอย่างเดียวมานะครับตั้งแต่พรุ่งนี้7:30ถึง6 โมงเย็นนะครับรับถึงสิ้นเดือนนะครับเผลอๆไม่ครบก็ต้องต่ออีกนะครับให้ทุกคนได้รับหมดนะครับตอนนี้เราคีย์โอเคไปแล้ว600 กว่าเกือบ700แล้วนะครับ
ถ้าบัตรหายคือ
ให้คนรับรองมาไม่มีปัญหาครับ
เข้าระบบ
ครับครับไทยครับขอบคุณครับ
ประชาชนใบเดียวมาได้เลย
ได้เลยครับเราโพสต์แล้วครับบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นครับมาทำได้เลยครับ
นายกคะเหมือนลงออนไลน์มันจะสะดวกกว่าเดี๋ยวเชิญชวนประชาชนให้ลงแบบ
อยากให้ลงออนไลน์ครับลงเสร็จท่านไม่ต้องมาเทศบาลแล้วครับและตอนนี้ลงออนไลน์ทั้งหมด 40,000 กว่าแล้วครับแล้วเราส่งไปถ้าไม่มีปัญหานะครับจะได้เกือบหมื่นวันนี้ครับเราพยายามทำ
แต่หลายคนก็บอกว่าระบบออนไลน์มันล่ม
ครับมันล่มตอนนี้บางทีก็ล่มอยู่นะครับ ครับคนใช้เยอะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ใช่ถึงวันที่5นะครับเข้าใจสื่อสารกันนะครับตอนนี้คือท่านอธิบดีท้องถิ่นบอกแล้วถึงสิ้นเดือนครับถึงสิ้นเดือนนะครับครับผม สิ้นเดือนธันวาเลยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
7:30นะคะ
7:30ครับถ้าไม่มาตั้งกรรมการสอบกันเลยครับสวัสดีครับ
เราจะระดมเจ้าหน้าที่มา
ครับระดมเจ้าหน้าที่มาเพิ่มครับ
นายกแป้นหนีไม่ออกเพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อวานนี้โอ้โหเนี่ยทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับทั้งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็อยู่ที่นั่นว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะฮะนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลเนี่ยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ยืนยันว่าไม่มีกรอบระยะเวลาทุกคนเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆเลยเนี่ยตอกย้ำแบบนี้เอาฟังเสียงหน่อยนะ
บันไดฝั่งขวามือ
คืออย่างนี้ครับประเด็นแรกเนี่ยคนมาเมื่อเช้าเยอะเนี่ยเพราะว่าปภไปประกาศว่าต้องจบภายในวันที่4เมื่อกี้บอกไปแล้วไม่มี
ประชาสัมพันธ์ไปยังสำหรับนะคะทุกท่านที่เข้ามาติดต่อยื่นเรื่องเยียวยานะคะน้ำท่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่
คือไปเรื่อยๆใคร
สำหรับท่านใดที่มีการยื่นออนไลน์
ประเด็นที่สอง
ย้ำว่าท่านไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะท่านใดที่มีการยื่นออนไลน์แล้วไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะส่วนสำหรับคนที่อยู่
แต่ว่าต้องรีบประกาศนะว่า
ไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรเลยใช้เพียงแค่เลขบัตรยืนยันตัวตนส่วนช่องที่สองกรณีบ้านเช่าค่ะกรณีบ้านเช่ามาช่องที่สอง
ฝากบอกว่าไม่มี deadline นะครับไม่มี deadline ทำได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่าใครพร้อมเสร็จจากล้างบ้านมาทำก่อนได้เงินก่อนครับ ตอนนี้เราจะไม่มี deadline ไม่มี deadline คือไม่มี limit ว่าจะต้องจบภายใน30 ธันวาคมไม่มี ทุกคนยังลงทะเบียนได้เรื่อยๆ ขอให้มีเวลาหลังจากล้างบ้านทำความสะอาดบ้านแล้วมาลงทะเบียน
พรุ่งนี้เราเลิก
ไม่ต้องมาแออัดกันทุกคนได้แน่นอนครับ
ครึ่งนะครับ 7:30ถึง6 โมงเย็นนะครับแล้วเรา
นโยบายเป็นนายก ทำได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่า
ในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยฮะไปรับเงินนี่นะสรุปความว่านะครับลงทะเบียนได้ถึงสิ้นเดือนธันวาคม บัตรประชาชนใบเดียวนะถ้าหากว่าบ้านเช่าห้องเช่าไม่เจอเจ้าของก็ไปถามคนข้างๆได้ให้การยืนยันได้เลยนี่นะครับเขาก็เปิดกว้างแบบนี้ทีนี้ไอ้ประเด็นเงินค่าปลงศพ2 ล้านบาทมีคนถามมาแยะเลยนะครับทำไมได้เฉพาะคนที่สงขลาเท่านั้นคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะเรื่องนี้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการประชุมครม.บอกว่าครม.ได้เห็นชอบอัตราค่าปลงศพในพื้นที่ประสบภัยเฉพาะจังหวัดสงขลาเท่านั้นนะครับเอางบประมาณรายจ่ายประจำปี 69 จากงบกลางและเอาเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจ่ายค่าปลงศพให้กับผู้ประสบภัย เฉพาะคนที่เสียชีวิตในจังหวัดสงขลาเท่านั้น ศพละ2 ล้านบาท แบ่งเป็น1 ล้านบาทเอาเงินมาจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีและก็จากงบกลางอีก1 ล้านบาทมาจ่ายรวมเป็นเงินเนี่ย2 ล้านบาท นะครับอ้าวฟังเสียงดูนะครับคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติฮะ
ครม.นะครับเห็นชอบ หลักเกณฑ์และกรอบอัตราค่าปลงศพ นะครับ ผู้ประสบปัญหาอุทกภัยพื้นที่สงขลา และอนุมัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 งบกลางนะครับรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อจ่ายค่าปลงศพผู้ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมหาอุทกภัยที่จังหวัดสงขลานะครับโดยครม.มีมติเห็นชอบในหลักการนะครับให้ค่าปลงศพศพละ2ล้านโดยแบ่งเป็น1ล้านจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำนักนายกรัฐมนตรีและอีก1ล้านมาจากงบกลางนะครับ
คำถามต่อไปนี้นะครับเป็นคำถามที่นักข่าวถามสำคัญมากท่านผู้ชมลองฟังดูนะฮะนักข่าวนี้ถามว่า ผู้เสียชีวิตในจังหวัดอื่นๆในภาคใต้ จะได้รับเงิน2 ล้านบาทนะครับเป็นค่าปลงศพด้วยหรือไม่ เรื่องนี้นายสิริพงษ์กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีพิจารณาเฉพาะพื้นที่ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดสงขลาเท่านั้นยังไม่ได้มีการพูดคุยกรณีจังหวัดอื่นๆนั่นก็แสดงว่า2 ล้านในขณะนี้นะครับจ่ายเฉพาะที่จังหวัดสงขลาที่เสียชีวิตในเฉพาะจังหวัดสงขลาเท่านั้นส่วนจังหวัดอื่นๆก็รอฟังรัฐบาล
ครับ
จะว่ากันต่อไปครับ
อืม
อ๋อ
เขาก็ทวงกัน
ใช่
เพราะว่า ในพื้นที่9จังหวัดที่น้ำท่วมภาคใต้9จังหวัดเนี่ยนะฮะก็มีผู้เสียชีวิต
ถูกต้องครับ
ทั้งนั้นเลย แล้วรวมไปถึง ก่อนหน้านี้น้ำท่วมภาคกลางหรือภาคอื่นอีก นะฮะ
ครับ
เขาก็ถามว่าอ่ะ แต่ว่าทางรัฐบาลบอกว่าอ่ะสงขลาเป็นพื้นที่ประกาศพรกฉุกเฉิน
ครับ
เขาก็เลยจ่ายนะฮะ
ค่ะ